สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นยังไงคะวันนี้คุณครูสวยไหมลูก วันนี้คุณครูจะมาสอน วรรณคดีวรรณกรรมคำกร ในบทละครเรื่องเงาะป่า นักเรียนเข้าเรียนอย่ารอช้า ครูจะพาให้รู้จัก ลำหับเอ่ย อ่านะคะวันนี้เราจะเรียนวรรณคดีและวรรณกรรม เรื่องเงาะป่านะคะคุณครูจะเล่าให้ฟังนะในเรื่องเงาะป่าเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสามตอนนะคะอ่าจะมีตอนชมป่า ตอนพิธีแต่งงานแล้วก็ตอนโศกนาฏกรรมนะคะอ่าแต่ในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะไปดูเนื้อหาของตอนชมป่านะเรามาดูเนื้อเรื่องย่อของบทละครเรื่องเงาะป่ากันก่อนนะลูกนะฟังคุณครูไปด้วยนะคะ ตอนนี้คุณครูให้ฟังนะลูกนะยังไม่ให้เปิดไมค์นะลูกนะอ่ะเนื้อเรื่องย่อบทละครเรื่องเงาะป่านะคะขนางกับไม้ไผ่เป็นเพื่อนรักกัน เด็กนะอ่ะทีนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับตัวละครต่างๆนะ รำหาเป็นไหมลูก อ่าเห็นคุณครูแต่งตัวไหมคะนี่เลยค่ะลูกนะคะนี่ตัวละครตัวนี้คือนางลำหับคุณครูเป็นลำหับนะคะลำหับเป็นแบบนี้เลยนะทับดอกไม้แดงนะคะแล้วก็มีผมหยิกนะเพราะว่าเป็นเงาะนะลูกนะแต่งตัวด้วยนะคะ อย่าทำใจน้อยหน้าตาบูดเบือชอบมากขอบคุณนะคะนักเรียนทุกคน เงาะน้อยเงาะใหญ่ไปขึ้น ตีกองประตุงตุงตุงสาใจ นะคะทางงานนะคะ เนื้อหาของเราก็จะอยู่ในหน้าที่สิบสามแม่นางกอยเอ่ยช้าช้านิดแม่จิตชื่นเอ่ยอย่าใส่จริตกระดุงกระดิ่งดอกไม้หอมกุนชุนหรือจะทิ้งพรแก่คู่บ่าวสาวนะคะให้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนะคะอันนี้ก็สว่างแสงอโนไทย สามวั ย
ไม่ผู้ใหญ่จะได้ไม่ต้องขึ้นข้างบน
ไม่ต้องขึ้นข้างบนไงจะได้มีครูใหญ่อยู่ข้างล่างด้วยเดี๋ยวจะเก็บข่าวค่ะ
เรียนเร็วๆค่ะ
เออเหมือนนางลำหับไหมลูก สวยมากเลยขอบคุณนะคะสำหรับคำชม สาดาดเหมือนผ้าลาดเธอที่เกสร แมลงล้อมตอ ผีเสื้อร่อนว่อนอยู่
ครับ อาอยากทราบว่าอ่าคุณครูปิ๊งไอเดียอะไรนะครับ สอนวิชาอะไรแล้วก็อ่าทำไมถึงแต่งตัวเป็นแบบนี้ครับ
ค่ะคุณครูก็สอนวิชาภาษาไทยนะคะก็คือสืบเนื่องมาจากว่าการเรียนออนไลน์ในช่วงนี้นะคะคุณครูมีความคิดเห็นว่าเด็กๆเนี่ยนะคะอาจจะเกิดความเครียดนะคะในการเรียนออนไลน์ได้เพราะว่าอยู่แต่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะคุณครูก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงให้เด็กๆเนี่ยเขาสนุกแล้วก็ไม่เบื่อกับการเรียนออนไลน์นะคะคุณครูก็เลยได้ไอเดียว่าเราจะต้องสร้างสีสันให้กับเด็กๆนะคะโดยการที่คุณครูก็หยิบยกตัวละครนะคะจากวรรณคดีและวรรณกรรมเรื่องเงาะป่านะคะเอามาให้นักเรียนได้ดูนะคะ คุณครูแต่งตัวเป็นนางลำหับค่ะแล้วก็นี่ก็คือสมพลานะคะเป็นคนรักของนางลำหับค่ะ
ครับอ่าแล้ว อยากทราบว่าหลังจากเนี้ย คุณครูจะมีการแต่งตัวเป็นแบบไหนอีกครับ
ก็ต้องดูเนื้อหาในตอนต่อไปนะคะว่าเราจะเรียนกันเรื่องอะไรนะคะคุณครูก็จะหยิบยกตัวละครตัวนั้นนะคะมาให้เด็กๆได้ดูเพื่อที่ว่าเด็กๆจะได้ทราบว่าตัวละครที่นักเรียนได้ได้เรียนได้เห็นเนี่ยนะคะเป็นตัวละครจากเรื่องอะไรค่ะ
หลังจากมีการลงสื่อโซเชียลไปอ่ามีคอมเมนต์เข้ามาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีคนเข้ามาชื่นชมอะค่ะจากหลายๆโรงเรียนนะคะคุณครูหลายๆท่านเนี่ยก็ได้เข้ามาชื่นชมแล้วก็ได้มาขอไอเดียของครูปุ้ยว่าขอไปใช้บ้างได้ไหมซึ่งคุณครูปุ้ยบอกได้เลยว่ายินดีมากๆค่ะซึ่งเราก็สนับสนุนการเรียนออนไลน์ไปด้วยกันนะคะแล้ว คุณครูก็อยากจะฝากนะคะผลงานเพลงวิชาภาษาไทยที่คุณครูปุ้ยเนี่ยได้แต่งเนื้อร้องขึ้นมาเองนะคะให้เด็กๆเนี่ยได้เข้าไปไปดูนะคะฝากติดตามด้วยนะคะมีหลายๆเพลงเลยนะคะ
สองสาม ก็อยากจะสอบถามนะครับเอ่อผู้บริหารโรงเรียนว่าคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ ที่คุณครูแต่งตัวแบบเนี้ยครับ แล้ว หลังจากที่ลงโซเชียลไปอ่ะ กระแสตอบรับจากผู้ปกครองหรือเด็กนักเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ได้มาถ่ายทำที่โรงเรียนนะคะก็อยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยโรงเรียนของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดเรียนได้เราจำเป็นต้องมีการสอนออนไลน์ดังนั้นการสอนออนไลน์สำหรับเด็กชั้นประถมเนี่ยโอกาสในการที่เด็กจะ concentrate ในการที่จะสนใจเนี่ยค่อนข้างจะระยะสั้นฉะนั้นคุณครูปุ้ยทันธิกานะคะกับคุณครูเนิร์ดเนี่ยก็จึงมีแนวไอเดียว่าจะทำอย่างไรให้เด็กเนี่ยมีความสนใจในการเรียนการสอนมากขึ้นให้เขาได้จดจำตัวละครในการที่จะสอนในวิชาวรรณคดีไทยอะค่ะ
เอ่อหลังหลังจากที่โรงเรียนลงโซเชียลไปอะครับอ่าผลกระแสการตอบรับจากผู้ปกครองหรือเด็กนักเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะกระแสตอบรับเอ่อเอ่อคิดว่าเกินความคาดหมาย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนเข้าไปดูถึง แปดพัน กว่าคนแล้วนะคะ แล้วก็มีการชื่นชมนะคะ จากการสนับสนุนของทางท่านผอ.เกษรพันธ์พ่ายนะคะ ได้มีการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมนะคะ ในเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆ ก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาชื่นชมนะคะ โดยเฉพาะครูปุ้ยเนี่ย โรงเรียนทางเยอรมันนะคะ ได้เชิญครูปุ้ยเนี่ยไปสอนทุกวันอาทิตย์นะคะ ที่เยอรมันโดยการสอนออนไลน์ค่ะ